หลอดไฟยอดนิยมของ Osram รุ่นนี้ผ่านการรับรองจาก ECE เหมาะสำหรับรถยนต์ทั่วไปซึ่งเป็นเทคโนโลยีที่มาจากเยอรมนี โดยถือได้ว่ายังคงความพรีเมียม ให้คุณภาพสมราคาและให้ประสิทธิภาพที่เหนือชั้นได้เป็นอย่างดี มีการใช้เทคโนโลยีเข้ามาช่วยให้ความสว่างเพิ่มขึ้นจากเดิมมากถึง 120% เมื่อเทียบกับ ECE R12 และลดความสว่างจ้าลงแต่ยังคงให้แสงสีขาวนวลถูกต้องตามกฎหมาย รวมถึงช่วยให้มองเห็นได้ไกลขึ้นอีก 115 เมตร เมื่อเทียบกับหลอดแบบฮาโลเจน ทำให้คุณขับขี่ได้ปลอดภัยมากยิ่งขึ้น อีกหนึ่งหลอดไฟหน้ารถยนต์ LED จากแบรนด์ชั้นนำที่ให้รัศมีแสงกระจายเป็นวงกว้างกว่าหลอดไฟทั่วไป ให้สีขาวนวลสบายตา มีน้ำหนักสีที่สม่ำเสมอและถูกต้องตามเกณฑ์ที่กฎหมายกำหนด ตัวหลอดทำจากวัสดุคุณภาพดี ซึ่งมีคุณสมบัติทนทานต่อความร้อนสูง และยังมีเทคโนโลยีกระจายความร้อน Thermal Cool เอกสิทธิ์ของ Philips ที่เป็นแผ่นระบายความร้อนพร้อมลวดทองแดง และแผ่นอลูมิเนียมที่ช่วยระบายความร้อนได้อย่างรวดเร็วทำให้มีอายุการใช้งานนานสูงสุด 5 ปีที่สำคัญยังมีขนาดเล็กกระทัดรัด ง่ายต่อการติดตั้งอย่างยิ่ง ใช้วัสดุเป็นอลูมิเนียมเกรด 6063 ทั้งหมด ซึ่งมีคุณสมบัติทนทานต่อการสึกกร่อนได้ดีเยี่ยม ทำให้หลอดไฟสามารถทำงานได้ในสภาวะแวดล้อมที่มีอุณหภูมิระหว่าง -40 องศาเซลเซียส ถึง 80 องศาเซลเซียส สามารถกันน้ำได้ในระดับ IP68 มีจุดเด่นที่การใช้ทองแดงเป็นตัวนำความร้อน ทำให้เกิดการกระจายความร้อนสม่ำเสมอทั้งนี้ยังมาพร้อมเทคโนโลยี Silent Hydraulic Oil Fan ที่เป็นส่วนสำคัญให้เกิดการถ่ายเทความร้อนได้อย่างรวดเร็ว จึงทำให้ทางแบรนด์เคลมว่าเป็นหลอดไฟมีอายุการใช้งานนานสูงสุดถึง 100,000 ชั่วโมงกันเลยทีเดียว หลอดไฟหน้ารถยนต์ขนาดกระทัดรัดรุ่นนี้ คือหลอดไฟที่ยืนหนึ่งในเรื่องความทนทานจริงๆค่ะ เพราะผลิตด้วยวัสดุที่มีคุณภาพให้มีอายุการใช้งานยาวนานถึง 5 ปี โดดเด่นด้วยเทคโนโลยีระบายความร้อนแบบ Air Cool ที่ใช้การระบายความร้อนด้วย heat sink และใช้พัดลม ทำให้ไม่สิ้นเปลืองพลังงานแถมยังให้ความสว่างโทนสีขาว white light มีลำแสงคมไม่รบกวนสายตา มีค่าความสว่างกว่าหลอดเดิมที่ติดรถมาถึง 150% ช่วยให้มองเห็นได้ชัดขึ้นและแสงไม่ฟุ้งกระจายค่ะ สำหรับใครที่ต้องการหลอดฮาโลเจน แต่ไม่อยากเปลี่ยนหลอดที่เสียหายเพราะความร้อนบ่อยๆ แนะนำเป็นหลอด Cool Blue Advance ที่ออกแบบส่งตรงมาจากเยอรมนีรุ่นนี้เลยค่ะ เพราะเป็นหลอดฮาโลเจนที่ให้แสงสีขาว mega white ใกล้เคียงกับแสงสไตล์ซีนอน ช่วยลดการสะสมความร้อนได้ดี โดยให้ความสว่างมากกว่าหลอดแบบฮาโลเจนธรรมดามากขึ้นอีก 50% และให้แสงส่องได้ไกลขึ้นกว่าแบบเดิมอีก 20% ถึงแม้จะเป็นสีขาวนวลอมฟ้า แต่ก็มีค่าสีที่ตรงตามกฎหมายกำหนด ซึ่งใช้ได้ทั้งไฟต่ำไฟสูงและไฟตัดหมอกค่ะ สำหรับหลอดไฟ Xenon HID High Intensity Discharge นี้เป็นอีกหนึ่งหลอดไฟที่ทำจากแก้วควอตซ์กัน UV ของ Philips ค่ะ มีความน่าสนใจอยู่ที่การใช้เทคโนโลยีเข้ามาช่วยเพิ่มแสงสว่างให้มากกว่าเดิมถึง 2 เท่า เพื่อเพิ่มวิสัยทัศน์ในการมองเห็น ไปพร้อมกับการลดองค์ประกอบสเปกตรัมของแสง ให้มีสีที่เข้ากับความไวของจอประสาทตา เพื่อให้ไม่แสงแยงตามากไปรวมถึงใช้เทคโนโลยีการดัดโค้งซึ่งแม่นยำที่สุดที่ 150-350 ไมโครเมตร ทำให้แสงส่องตรงจุดและปลอดภัย ไม่รบกวนผู้ขับขี่คนอื่นหากขับขี่ในเวลากลางคืนนั่นเอง รุ่นนี้ถือว่าออกแบบมาสำหรับรถทั่วไปตั้งแต่ Audi BMW Ford Honda Toyota Volkswagen Chevrolet Mitsubishi Nissan ใช้แผ่นอลูมิเนียมคุณภาพสูงทำงานแบบ All in One คือเป็นทั้งตัวพาความร้อนและเป็นผู้ช่วยระบายความร้อนไปพร้อมๆกัน นอกจากนี้ยังใช้ชิป CST ซึ่งไม่เพียงแค่เพิ่มความสว่างเท่านั้น แต่ยังทนต่อแรงกระแทกทำให้ช่วยถนอมโคมและยืดอายุของไฟหน้าได้นานขึ้น มีระดับการกันน้ำอยู่ที่ IP65 และมีอายุการใช้งานนานสูงสุด 30,000 ชั่วโมง ถ้าจะพูดถึงอีกหนึ่งหลอดไฟหน้ารถยนต์ที่จัดเต็มนวัตกรรม ก็ต้องยกให้แบรนด์ฟิลิปที่มีชื่อเสียงมายาวนานกว่า 100 ปีไปเลยค่ะ ซึ่งหลอดฮาโลเจนชุดนี้มอบความเหนือชั้นให้ด้วย ตัวหลอดที่ผลิตจากแก้วควอตซ์คุณภาพสูง มีคุณสมบัติทนต่อความร้อนการสั่นสะเทือน และทนต่อการเปลี่ยนแปลงอุณหภูมิแบบฉับพลันรุนแรง จึงช่วยลดความเสี่ยงต่อการระเบิดเสียหายได้ สามารถให้แสงไกลขึ้น 35 เมตร นอกจากนี้ยังมีเทคโนโลยีการเคลือบป้องกัน UV และมีคุณสมบัติอื่นครบถ้วนซึ่งการันตีได้จากการรับรองจาก ECE ค่ะ หลอดไฟทรง Golden Tip ที่มาพร้อมนวัตกรรมสุดล้ำจากประเทศเยอรมนีรุ่นนี้ ให้สีขาวนวลและให้แสงสว่างที่มากขึ้นกว่าเดิมถึง 130% เมื่อเทียบกับหลอดฮาโลเจนมาตรฐาน ถูกพัฒนาให้สามารถกรองแสง UV ได้เพื่อช่วยยืดอายุการใช้งานของไฟและช่วยลดความร้อนไปในตัว รวมถึงออกแบบมาให้ทนต่อแรงสั่นสะเทือน เพื่อป้องกันความเสียหายจากแรงดังกล่าวด้วย นอกจากนี้ยังให้ความเข้มแสงสูงมีการรวมจุดสะท้อนแสงได้ดีทำให้ไฟที่ออกมาสู่พื้นถนนสว่างชัดเจนยิ่งขึ้นด้วย หลอดไฟหน้ารถยนต์รุ่นนี้ใช้ชิป LED COB Chip on Board ซึ่งถือเป็นหนึ่งในชิปที่มีคุณภาพดีที่สุด เพราะเป็นการนำชิปหลายๆตัวมารวมไว้ในแผ่นเดียวเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพการส่องสว่างมากขึ้น แถมยังเป็นโครงสร้างที่ช่วยให้ถ่ายเทความร้อนได้มากขึ้น และยังมาพร้อมระบบการนำความร้อนอลูมิเนียม ที่มีช่องระบายความร้อนเพิ่มมาให้อีก 2 ช่องทำให้กระจายความร้อนได้ดียิ่งขึ้นไปอีก 360 องศา ส่วนระดับกันน้ำอยู่ที่ IP67 ที่สำคัญคือมีอายุการใช้งานมากกว่า 3 ปีหรือเทียบได้ 30,000 ชั่วโมงกันเลยทีเดียว
คุณคิดว่ารายการนี้เหมาะสมหรือไม่ แสดงความคิดเห็นสำหรับเรา คุณสามารถค้นหาลิงก์ผลิตภัณฑ์ในคำอธิบายของวิดีโอ อย่าลืมกดไลค์และสมัครรับข้อมูลช่องเพื่อติดตามรีวิวล่าสุด